สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คือทะเลในวัย 27 เนาะถูกไหม
ครับ 27 แล้วก็ได้ครับเพิ่ง
เพิ่ง
27 นะ
27เนาะไหนพูดถึง
ครับผม
งานที่เพิ่งจัดไปล่าสุดหมูกระทะกับทะเล
งานที่เพิ่งจัดล่าสุดหมูเลบอกหมูกระทะ2นะครับผมก็เพิ่งจัดไปเมื่อวานซืนนี้เองเป็นงานวันเกิดแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามา นิดหน่อยครับ100 กว่าคนก็สนุกนี่เป็นเหมือนได้เติมพลังทั้งตัวเองแล้วก็หลายๆคนที่มาก็หวังว่าจะได้ความสุขได้พลังงานดีๆกลับไปนะครับผมคือแบบวันนั้นมีความสุขมากเป็นวันเกิดที่ได้มาเจอแฟนคลับด้วยแล้วก็ได้มาร้องเพลงเล่นกันกับแฟนคลับแฟนคลับก็ร้องเพลงให้ด้วย เติมพลังมากมีความสุข
นอกจากแฟนคลับเห็นมี guest มาด้วยหลายคนเลยมีใครบ้างนะ
ใช่ก็มีอย่าง พีคหนังหน้าโรงมีพี่คชานนทนันท์ทอมมี่สิทธิโชคมีพี่เพิร์ธ
อ่า อ่า อ่า
ขาประจำอยู่แล้ว
อ่า
ก็มาร่วมร้องเพลงโชว์กันเล็กๆน้อย
เออแล้วอย่างวันเกิดปีเนี้ยเห็นมีแฟนๆจัดโปรเจกต์ให้หลายๆอย่างได้ตามเก็บบ้างไหม
ๆครับผม ยังฮะเดี๋ยวผมจะหาวันไปแบบ หาวันไปตามเก็บแบบวันเดียวเต็มๆเลยอะไรเงี้ยครับผมก็มีเดี๋ยวมีถ่าย vlog มีอะไรมาให้ดูกัน
ก็คือแฟนๆคาดหวังเลยนะว่าจะไปเก็บครบทุกที่
ครับผม
นอกจากเรื่องวันเกิดแล้วอยากให้พูดถึงเรื่องซีรีส์หน่อยเหมือนซีรีส์ on ไปหลาย EP แล้วแฟนๆรอชมว่าเมื่อไหร่คู่เต็มๆของเราจะออกมา
War of Y จริงๆคือ War of Y เนี่ยจะเป็นทั้งหมด 4 เรื่องเรื่องละ 5 EP ใช่ไหมครับผมตอนนี้เพิ่งเริ่มเรื่องที่ 2 เป็น EP ที่ 6 ของ War of Y ก็ เรื่องของผมเองอ่ะจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไปเน้นหนักตอนท้ายเรื่อง
อ่า
เรื่องที่ 3 เรื่องที่ 4 จะค่อนข้างมีเรียกว่าไม่ spoil เป็นเรื่องที่ตัวเองค่อนข้างไปลงมีผลกับนักแสดงคนอื่นมากกว่าฮะ
อยากให้พูดถึงมิวคู่จิ้นของเราหน่อยแฟนคลับชมว่าแบบเอ้ยเคมีเข้ากันมากเลย
จริงๆวันนี้จะมาด้วยกัน
อยู่ไหน อยู่ไหน
สองขีด
<laughs>
ก็น้องมิวก็ต้องพักรักษาตัวก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดกันอยู่นะครับผมดีนะไม่เจอกันก่อนหน้านี้
ก็คือจะไม่เจอทะเลวันนี้
ฮะ ใช่วันนี้ก็จะไม่ได้เจอมิวครับผมถ้าเลไปเจอมิวมาก็อาจจะไม่ได้เจอเลเหมือนกัน
แล้วการร่วมงานเป็นไงบ้าง
ดีครับผมคือมิวเนี่ยวันนี้เป็นงานแรกของเขาเรื่อง War of Y ก็ดีใจที่เจอน้องเขาเพราะน้องเขาแบบเป็นคนตั้งใจมากทำงานประจำแล้วด้วยก็มาเล่นซีรีส์ด้วยแล้วก็พก เรียกว่า iPad มาทำงานตัวเองด้วยในกองซีรีส์ตลอดแต่ว่าก็เรียกได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาดูพัฒนาขึ้นเยอะและเร็วมาก จนวันสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้เห็นผลงานของน้องๆน้องเขาตั้งใจมากจริงครับผม
เหมือนเห็นแวบๆว่ามีฉากชงฉากจูบอันนี้เป็นครั้งแรกของทะเลเลยเปล่า
ไม่ใช่ครั้งแรกฮะแต่ว่าไม่เคยเล่นแรงขนาดนี้
มันดู แรงที่นี้ขนาดไหน
ครับผม ก็แรงกว่าที่เคยอะครับผมต้องดูกัน
ที่เคยมันขนาดไหนนะ
แต่ที่เห็นน่าจะเห็นใน Director Cut มากกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
แปลว่าถ้าสมมติอยากจะดูก็ไปดู
ถ้าอยากดูซีรีส์ War of Y นะครับฝากติดตามที่ AIS Play ครับทุกวันอังคารดูฟรีทุกเครือข่ายเวลา 5 ทุ่มตรงครับแต่ว่า Director Cut เนี่ย 3 ทุ่มตรงครับผม
นอกจากเรื่องซีรีส์แล้วเรื่องนักร้องตอนนี้นะช่วงนี้เราจับไมค์ร้องเพลงบ่อยขึ้นเจนเวทีขึ้นแล้วไหมนะ
ฮะ ก็ชินขึ้นตื่นเต้นน้อยลงนี่เดี๋ยวก็จะร้องตรงนี้เหมือนกัน
อ่า
ครับผมก็ เรียกได้ว่าสนุกกับการร้องเพลงแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์กับค่ายเพลงมีเพลงอะไรออกมาให้ติดตามกันครับผม
อย่างวันนี้จะมีโชว์อะไรตั้งใจจะโชว์อะไร
มีครับวันนี้ผมจากแล้วก็ผมแล้วก็นักแสดงจาก War of Y ทุกคนเนี่ยก็มีเตรียมโชว์มาหลายเพลงเลยก็เดี๋ยวรอดูกันได้ประมาณบ่าย 2อะไรเงี้ยแหละครับผม
มีส่วนร่วมในโชว์ไหมเล
ฮะ
มีส่วนร่วมใน
เดี๋ยวรอดูฮะ
ไม่ spoil ด้วย
ไป spoil
ครับผม
เราเริ่มรักการร้องเพลงแล้วมันคาดหวังว่าจะ สานต่อไปยังไงอีกไหมในอนาคตมีอะไรไหม
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ cover มีเพลงอะไรออกมาแล้วก็มีโปรเจกต์กับค่ายเพลงอีกก็ต้องรอติดตามกันเพราะว่ายังบอกได้ไม่เยอะฮะก็รอติดตาม
แนวไหนแนวไหน
อะไรนะ
เป็นแนวไหน ดูอย่างนี้
เดี๋ยวบอกนะก็แนว ปกติที่ชอบร้องครับ แต่ทำเป็นเพลงตัวเอง
แปลว่าทุกคนรู้
ฮะ
เป็นไงบ้างที่มางาน charity วันนี้คือเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับผมอย่างแรกเลยคือดีใจที่แบบได้มาเจอแฟนคลับใช่ไหมแล้วก็แฟนคลับของคนอื่นบ้านอื่นด้วยถือว่าให้การตอบรับดีมากแล้วก็เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงด้วยเหมือนแบบเป็นวันรวมญาติ อีกแล้วนะครับผมเจอคนหน้าเดิมๆคุ้นๆแล้วก็ดีใจที่ได้มาทำกิจกรรมอะไรดีๆสนุกๆแล้วก็ให้ประโยชน์กับสังคมด้วยครับ
ปกติเลทำอะไรอย่างนี้บ่อย
อะไรนะฮะ
ได้ไปงานอะไรแบบนี้บ่อยไหมเพื่อสังคม
โอ้ไม่ค่อยได้ไปเลยครับผมปกติจะเป็นงานแบบร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม
นี่ก็คืองานแรกๆเลย
ใช่ๆ
ฝาก
ฝากช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
gaming
อ๋อฮะ
ใดๆ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกลับมา stream เกมแล้วนะครับผมที่เพจ Laylayyo ครับแล้วก็ YouTube Laylayyo เริ่มกลับมาลงคลิปแล้วนั่นเองนะแล้วก็ฝาก War of Y ด้วยครับผม on ยาวยันสิ้นปีเลยครับผม